สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับพบกันวันนี้ 5 พฤษภาคม 63 ครับ ก็โอนไปแล้วนะครับวันนี้ รวมตั้งแต่วันที่ 1 วันที่ 4 และรวมวันที่ 5 วันนี้โอนไปแล้ว ล้านรายครับ ซึ่งกระทรวงการคลังบอกมีข้อมูลอยู่ในมือสำหรับผู้ที่ตรวจผ่านเกณฑ์แล้วที่จะโอนนะครับ ก็ 2 ล้านเศษนะครับ รวมจนถึงวันที่ 8 แต่ว่าวันถึงวันที่ 5 แล้วได้แล้วล้านรายนะครับ ก็เหลืออีก 6 7 8 โอนอีกที่เหลือนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับโอน มาดูครับหน้าตาของสถานะหลังจากการรับโอน 10,000 บาทแล้วเป็นยังไงครับนี่เลยตามนี้ ไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ได้เงินวันนี้นะครับสถานะเป็นแบบนี้ครับสีเขียวกลมๆเครื่องหมายถูกท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 ช่องทางรับเงินในภาพตัวอย่างนี้เป็นของพร้อมเพย์หมายด้านล่างก็เป็นเลขที่บัญชีด้านล่างก็เป็นประวัติการโอนเงินเขาบอกเดือนที่ 1 และเดือนที่ 2 วันที่ 5 พฤษภา ช่องทางรับเงินบัญชีพร้อมเพย์จำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้เลือกบัญชีพร้อมเพย์แต่เลือกบัญชีอื่น ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับหน้าตาจะเหมือนกันเลยช่องทางรับเงินเพียงแต่จะเปลี่ยนเป็นชื่อธนาคารที่ท่านใช้อยู่ตรงนี้เลขที่บัญชีอยู่ตรงนี้แล้วก็ประวัติการรับเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ยังมีลุ้นอีก 6 7 8 3 วันนะครับ จนถึงโอนเสร็จวันที่ 8 พฤษภาคมก็จะโอนหมดทั้งสิ้น 11 ล้าน ยังมีเหลืออีกครับ 5 ล้านสัปดาห์ต่อๆไปยังได้รู้นะครับ คนที่จะได้รับการโอนเงินนะครับสถานะอยู่สถานะใดก็ช่างก่อนจะได้รับการโอนเงินต้องเปลี่ยนมาเป็นสถานะนี้ก่อนนะครับ สถานะชื่อว่าท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้เร็วที่สุดแบบนี้ท่านจะได้เงินนะครับ สำหรับสถานะนี้นะครับก็เป็นสถานะที่ผ่านแล้วเหมือนกัน อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธี ข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขนะครับตัวนี้ เขาจะโอนเงินให้ท่านวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ แต่ก็มีคนได้เหมือนกันนะครับถ้าสถานะเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนช่วงนี้เลย ยกตัวอย่างใครเปลี่ยนวันนี้เลยนี่เมื่อวานนี้ยังสถานะนี้อยู่วันนี้เกิดเปลี่ยนเป็น แบบนี้นะครับ ท่าน ก็มีสิทธิ์ได้วันที่ 6 7 8 นะครับ หรือไม่ วันนี้ท่านยังเป็นแบบนี้ แต่ถ้าพรุ่งนี้ท่านเปลี่ยนเป็นแบบนี้ท่านก็มีสิทธิ์ได้วันที่ 7 ที่ 8 นะครับ ยังไงก็ดูนะครับใครที่สถานะนี้อยู่ ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้เร็วก็มีโอกาสได้วันที่ 7 วันที่ 8 เหมือนกันนะครับ แต่ถ้า ยังไม่เปลี่ยนเป็นแบบนี้ ก็ต้อง รอวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นะครับสำหรับสถานะนี้นะครับเอาขอให้ทุกคนทุกท่านได้รับเงินไวๆครับ สวัสดีครับ